สวัสดีครับ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดแอปพลิเคชันนะครับ และการสมัครเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะ add ไลน์ไปแล้วก็เดี๋ยวจะส่ง QR code ไปให้ครับ พอได้ QR code ปุ๊บ เราก็ต้องเข้าไลน์ครับ แล้วก็ไปกดเพิ่มเพื่อนครับ เราจะเซฟ QR code ที่ผมส่งไปในแชทส่วนตัวให้ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จะอ่าน QR code ครับ เลือกที่อัลบั้มนะครับ ก็ จะมี นี่ครับผมเก็บไว้ในอัลบั้ม หน้าจอครับ ก็ กดเข้ามาปุ๊บมันก็จะสแกนมาทีนี้เราก็กดเลือกด้านบนครับ มาแล้วรอโหลดแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจะอัดกันแบบยาวๆครับ เดี๋ยวรอให้มันขึ้นคำว่าดาวน์โหลดครับ ใช้ Wi-Fi ก็จะเร็วหน่อยโอเคโหลดดาวน์โหลดครับ กดดาวน์โหลดครับสำหรับมือถือ Android เท่านั้นนะครับ อันนี้โหลดในมือถือนะครับ จะได้เอาไว้ ฝึกการใช้งานก่อนที่จะมาเรียนเบื้องต้นครับ ว่าทำยังไงเดี๋ยวก็ เขาเรียกว่าเป็นการซ้อมมือก่อนที่จะมาเรียนรู้จริงๆครับ จะได้ไวขึ้นกับการเรียนวันแรกครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เริ่มดาวน์โหลดมาแล้วครับ อันนี้ดาวน์โหลดมาแล้วครับ กดเข้ามา ใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอดาวน์โหลดแป๊บนึงครับ เผื่อมีเวลาว่างจะได้ไป ลองวาดโปรแกรมดู อันนี้คือวิธีดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ที่จะมาใช้กับการเรียนนะครับ โอเค เข้ามาปุ๊บ ติดตั้งแอปนี้ โอเค ติดตั้งครับ ติดตั้ง รอแป๊บนึงครับ อันนี้ดูกันยาวๆแบบไม่ต้องตัดต่อเลยครับ แล้วก็จะมีวิธีตั้งค่าด้วยว่าตั้งค่ายังไงครับ โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วก็ กดเปิดแอปพลิเคชันได้เลยครับ อนุญาตครับ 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 อนุญาต สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็เราก็ต้องเข้าไปที่ลงทะเบียนก่อนครับ เราจะต้องเปลี่ยน 86 นะครับ ให้เป็น Thailand ครับ หา Thailand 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 แล้วก็ใส่เบอร์มือถือของเราไปนะครับ อันแรกนะครับ ตัดศูนย์ออกไปครับ อย่างเช่น 96 516 0960 ครับ แล้วก็ข้ามมาใส่รหัสผ่านเลยแล้วกัน รหัสผ่านก็เป็นเบอร์โทรเรานี่แหละครับ จะได้จำง่ายๆ 096 516 0960 เช็คที่ถูกไหม 096 516 0960 ครับ ตรวจสอบครับ แล้วผมจะกดรับรหัสยืนยันนะครับ เขาจะส่ง SMS มาให้ที่เบอร์โทรเราครับ แล้วเราก็เอา SMS มาป้อนครับ ไปดู SMS ครับ เลข 901256 901256 ลงทะเบียนครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาป้อน ID และ Password ครับ ID ก็คือเป็นเบอร์โทรเราครับ 096510 516 0960 ครับ ส่วน Password ก็ผมตั้งไว้อันเดียวกันครับ 0965160960 ปกติแล้วที่ผมสมัครมา ID จะไม่มีเลข0ครับ แต่ไม่รู้ทำไมครั้งนี้มันให้ใส่เลข0ครับ ก็เลยต้องใส่เลข0ไปแล้วก็เข้าสู่ระบบครับ ครับ ที่เราจะตั้งค่าเบื้องต้นเลยก็คือ นี่ครับ เข้าไปที่ของฉันครับ แล้วก็ไปผู้ใช้ทั่วไปเลย เรามากรอกหมายเลขมือถือกันก่อนเลย 0965160960 ชื่อหน่วยครับ โดรนไทย ที่อยู่ครับ 99 ครับ มาตั้งชื่อเล่นกันครับ ชื่อเล่นกับกัปตัน ผมชื่ออาร์มครับ กัปตันอาร์มครับ ตกลง โอเค เรียบร้อยครับ กลับมาได้ครับ จะใส่รูปก็ได้นะครับ ใส่รูปได้เลย และทีนี้เราก็ไปที่หน้าเชื่อมต่อแล้วก็ไปที่หน้าดำเนินการครับ เราจะต้องไปตั้งค่าจุด 3 จุดครับ แล้วก็จุด 3 จุดครับ เราจะต้องเปลี่ยนประเภทแผนที่ตรงนี้ครับ ให้เป็น Google Map ครับ และประเภทรีโมทคอนโทรลให้เป็น T12 ครับสำหรับในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็พิกัดที่ถูกต้องโดยปกติต่างประเทศหรือไต้หวันนะครับ ต้องกดเปิดนะครับ เปิดก็คือสีเขียวแบบนี้ครับ แล้วก็ออกได้เลยครับ ก็เป็นการสมัคร ID เรียบร้อยแล้วถูกต้องแล้วครับ ส่วนวิธีเขียนโปรแกรมก็เดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องนึงครับ เดี๋ยวส่งคลิปวิดีโอตามไปให้ครับผม นี่คือวิธีสมัครเบื้องต้นครับ ขอบคุณครับ